ขอต้อนรับสู่แผนกทดลองและการทดสอบการเกาะยึด ผู้ทดลองทั้งสามที่เก่งกาจของเราจะไปค้นหาว่ารองเท้าแบบไหนเกาะพื้นดีที่สุด จะเป็นหมายเลขหนึ่งรองเท้าแตะพลาสติกที่ซื้อจากร้านใกล้ๆชายหาดหรือไม่ หรือหมายเลขสอง รองเท้าบัลเล่พื้นทำด้วยหนัง หรือสุดท้ายหมายเลขสาม บูทราคาแพงสำหรับนักไต่เขาที่คุยว่าสวมแล้วจะขึ้นถึงยอดเอเวอเรสต์ได้อย่างลำบาก ในขณะที่นักพนันวางเดิมพันกันอยู่เรามาดูเครื่องทดสอบความลื่นที่แผนกทดลองกันก่อนครับ ซึ่งก็มีสว่านไฟฟ้าเชือกและก็ไม้กระดานสองสามแผ่น เป้าหมายก็คือเราจะเพิ่มความชันทีละน้อยจนกระทั่งผู้ทดสอบความลื่นขมำลงมา เริ่มด้วยรองเท้าไต่เขาที่แข็งแรงมาก ห้าองศา สิบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า โตได้แค่สามสิบห้าองศาก็อย่างที่คิดไว้บูทเกาะได้ค่อนข้างดี ต่อไปเป็นรองเท้าบัลเล่ พร้อมนะ ไป ห้าสิบสิบห้ายี่สิบทำได้ไม่เห็นเลวหยุดหยุดหยุดโอ้ได้แค่ยี่สิบเจ็ดจุดห้าองศาและสุดท้าย เราก็มาถึงรองเท้าแตะราคาถูกครับเริ่มได้ขึ้นไปห้าองศาแล้วแล้วก็สิบ สิบห้ายี่สิบยี่สิบห้าสามสิบโอ้น่าทึ่งมากครับมันสามารถก่อได้ยิงถึงสี่สิบองศา ต้องแก้ตำราใหม่แล้ว คราวหน้าถ้าคุณจะไปปีนยอดเขาไอเกอร์ผมว่าโยนบูททิ้งแล้วใส่รองเท้าแตะคู่ละสองปอนด์จะดีกว่าไหม ได้ยินใครพูดว่าหิมะกัด